โอ้ ฟูองลงเลยบัดนี้โอ้โห
นี่เอาใส่หน่อย
นี่ เด็กเด็กเติมน้ำอีกหน่อยเนาะ โอ้โหสุดยอดเลยครับผมเป็นตาแซ่บพอพี่น้องเดี๋ยวได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะวันนี้เนาะ เป็นวันอาทิตย์ที่สิบสี่ นะครับผมสิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจะ ทำเป็นเมนู
เป็นน้ำยา
ขนมจีนน้ำยาป่ะ น้ำยากะทิป่ะ นี่ครับผม เดี๋ยวจะทำเมนูน้ำยากะทิเนาะโดย แม่แพรวายชาแนลเนาะเพิ่นซื้อวัตถุดิบมาแล้วครับผมนี่ วัตถุดิบมีมีมีอย่างไรครับผมเดี๋ยวแนะนำหน่อย
นี่ปลา
นี่ปลานิลเนาะปลานิลแล้วก็
น้ำยาปลา กระชายผัก
อ๋อเครื่องเคียงเครื่องเทศเนาะกระชายผัก
ซุปเปอร์แล้วก็เลือด
แล้วก็ซุปเปอร์ขาไก่ ตีนไก่นะครับผม
แมน แล้วก็ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ใส่ลูกชิ้นน้ำ
อ๋อลูกชิ้นนะครับ
เด็ดเด็ด นี่ผักแอม
มีผักเนาะ
มีที่ไหนห้าบาทอันนี้คือห้าบาท
ผักแกม บอก อืม <laughs> โอ้
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ
เดี๋ยวมาดูมารับชมอีกทีหนึ่งนะครับ
ไหน
ไปไปครับ
ก่อนอื่นเราจะต้ม
ตั้งเตาก่อนเนาะ กับวันหยุดนะครับผม
ต้ม
ขั้นตอนที่สำคัญเนาะใส่ปลาร้าเลยครับผมเป็นตัวเลย
นี่ เอือ
นี่อืม
นี่
อ้าว ใส่ปลาร้า
นี่ ปลาแดก
ปลาแดกปลาร้าปลากระดี
ปลาแดกคนจีน
อืมได้เครื่องเคียงได้ยกบังเครื่องเคียงด้วย โอ้ จัดจ้านมากเลยอืมโอเคครับผม แซ่บๆโอ้ อายทวนๆละ ผดบุบๆเลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวอาจารย์สุขจะ ตักตักให้ชมก่อนเนาะ อะไรครับพี่ครับ เดี๋ยวจะตัก ตักให้ชมก่อน
ระวังปลามันเลย
นี่ โอ้ขนมจีน น้ำยาป่าป่ะ แล้วว่ากะทิ
ปลาใส่กะทินั่นนึงไม่แซ่บ
อ๋อน้ำยาป่านะครับผมเป็นน้ำยาป่านะพี่น้องเด้อ
ผสมกะทินิดนึงถึงจะอร่อย
แต่แซ่บแต่ว่า เนาะ โอ้
มันจะ
เนื้อปลาเนาะ
เละนะ แล้วก็เนี่ย
เนื้อปลาต้มสุกแล้วเนาะ
โอ้โห
แล้วก็มา เอา ก้างมันออกเนาะ ก้างมันออกก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้น้ำ เต็มเลย สดน้ำโปกๆเลยมันเนี่ย
วันนี้เอา
แซ่บๆ
ก่อน
อันนี้เราก็มาตำมาบดอีกทีนึงเนาะ
เนี่ย
ตำเป็นพริกแกงเนาะ อ้าว แซ่บๆ กรองก่อนครับผม กรองน้ำก่อน ว้าว กรองเอาพวกไอ้
ก้างปลาเออมันหลุด
ก้างปลาออกเนาะ มากรอง กรองแล้วก็ตำน้ำพริก ไปตำพริกแกงเนาะ ตำพริกแกงก่อนเนาะ
จ้ะ
อืมตำให้มันละเอียดเลยบอก
แมน
ละเอียดเลยเนาะ แล้วก็เนื้อปลาเราก็ตำใส่รวมเลยครับ
ให้ให้พริกแกงละเอียดก่อน
รอให้พริกแกงละเอียดก่อนเอาเยี่ยม ใส่เนื้อปลาลงไปเนาะครับอ่าแล้วก็ตำพริกแกงเครื่องแกงให้มันเข้ากันเนาะ
แมน
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บครับผมอืม
สูตรที่ไหนเหรอสูตรสกลแท้สูตรสกล
สูตรสกลบ่
เหรอ
สูตรสกลนคร นี่เนาะไอ้ผักแอมของเราก็มี แมงลักผักอีตู มีถั่วมีกะหล่ำนะครับเอา มาแซ่บๆนำกันครับ ตำให้มันมุนๆเลยบ่
แมน
ประมาณไหนบอกนะว่าอะไร
เนี่ยเนี่ย แถมมันลงกันเนี่ย จากตู้นะ
มันไม่ฟูบ่
อืมคือทุกคน
แห้งตำแห้งฟู เอาใส่ เครื่องเคียงลงไปโอ้ เป็นหม้อเลยพี่น้องเอ้ย
ฟังนี่แหละพัดกบฟังนี่ก็พัดกบ
อืม ฟังนี่กับผัดกบนี่พี่น้องก็ได้ยาตาย <laughs> สั่งมาในเด้อ โอ้โหเป็นตาแซ่บ อืม วันหยุดทำกับข้าวกันเนาะ
เขา
นี่ครับผม เอา แซ่บๆน้ำล้างครกขึ้นไปใส่อีกกันหน่อย ใส่ให้มันนั่นเลยอืม อืม โอเคครับโอเคครับ อ้าวใส่
ใส่ซุปเปอร์
ซุปเปอร์โอ้ มีแต่
ซุปเปอร์
อวบๆใหญ่ๆเลยครับผมซุปเปอร์อืม
บอกทุกคนซื้อเลย
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
นี่อันนี้อะไรอ่ะ ใส่เสน่ห์แล้ว
อ้าว ใส่เสน่ห์ด้วย
อืม
เพื่อความอร่อย <laughs> อืมแล้วก็ลูกชิ้นตามไปเลยฮะ
อืม
อืม
ไหนวะ
เอา
หนึ่งสองสาม
นี่ลูกชิ้นอือ เดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาเลยเปล่า
เออ
อืม ไม่ต้องคนเนาะ ต้มไว้สักหน่อยเนาะ
อืม
อืม เด็ดแน่นอนเอา โอ้ ฟูองลงเลยป่ะเนี่ยโอ้โห
นี่ก็แฟนหนู
อืม อืมเด็กเด็กเติมน้ำอีกหน่อยเนาะ โอ้โหสุดยอดเลยครับผมเป็นตาแซ่บพอพี่น้องเดี๋ยวได้ มาครับผมมากินขนมจีนน้ำยากับจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะนี่โอ้โหที่เราทำไว้เมื่อเช้าเนาะ อืมเด็ดๆเลยนะเนี่ย ครับ สองหัวเลยพี่น้อง สองหัวชุดใหญ่เลยเนาะ นี่โอ้โห ผักของเราก็นี่เนาะ มีกระหล่ำขออนุญาตใช้มือนะครับผม เพราะว่ากิน แยกเนาะกินคนเดียวเนาะไม่เป็นไรนะครับ จะสุกกินคนเดียวตัวนี้นะ ขาดไม่ได้เนาะพี่น้อง
ผักคุณตู่
นี่ครับ ผักไปโตแมงลักนะครับผมขาดไม่ได้เลย อืม นี่ ไปเดี๋ยวขออนุญาตไปตัก ไอ้ น้ำยาก่อน
ไม่
โอ้คนๆเลย นี่ครับผม ใหม่ๆร้อนๆเลยอือหือ ซุปเปอร์ก็มี จารย์สุขชอบคนๆเดี๋ยวขอ สองเลยครับผม โอ้ ตักแค่นี้กันเนาะ มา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 พี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ โอ้โห เครื่องเน้นๆ เครื่องเน้นๆเลย
ร้อนนะ
อืม กินร้อนๆ อืม เครื่องเน้นๆ อืม มีเลือดมีลูกชิ้น อืม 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 สุดยอดเลยจัดจ้านขนาดเลย ขออนุญาต อืม แซ่บพี่น้องนะ
มาดิ โทร โทรหายายออนก็
โอเคครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ